สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
หัวหน้าหวัดดีจ้า พอดียายมาสอบถามเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะจ้า ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่คะ
ยายได้เตรียมเอกสารที่ใช้ประกอบในการขึ้นทะเบียนมาครบหรือยังคะ
ยายมีเอกสารส่ำนี้จ้า แม่นครบบ่ ลองหัวหน้าลองเบิ่งให้ยายแหน่
ไหนขอดูหน่อยซิ เอกสารก็เอามาไม่ครบ ขาดอีกตั้งหลายอย่าง หลายอย่าง
ขาดอิหยังแหน่จ้าหัวหน้า
และยายก็ไม่ได้กรอกอะไรมาเลย เซ็นสำเนาถูกต้องก็ยังไม่ได้เซ็นมาเลยเนี่ย แล้วจะให้ขึ้นยังไง
สิแม่นยายลืมอะจ้าหัวหน้า หัวหน้าแนะนำได้บ่เฮ็ดจั่งใดแหน่
เอากลับไปก่อน เอากลับไปก่อน ขึ้นทะเบียนอะไรอะไรก็ไม่เขียนมาสักอย่าง แล้วจะให้ขึ้นได้ยังไงเนี่ย น่าเบื่อมากเลยแบบนี้น่ะ
สิเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้จั่งสิได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพิ่นก็คือบ่แนะนำอิหยังเลย ยายสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้หึ คือสิต้องกลับบ้านไปก่อน
เราควรจะทำยังไงดีนะ หรือว่าต้องช่วยดี พี่บุ๋มคะ หนูว่าเราควรจะช่วยคุณยายดีไหมคะ
ถ้าเราช่วยแบบนี้งานที่เรากำลังทำอยู่ก็ไม่เสร็จสักทีสิ
อ้าวคุณยาย
หวัดดีจ้าหัวหน้า
สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พอดียายมาขึ้นนั่นทะเบียนเกษตรกรแหมจ้า ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
อ๋องั้นคุณยายเชิญทางนี้เลย
เนี่ยจ้าหัวหน้า เบิ่งให้ยายแหน่เฮ็ดจั่งใด
อ๋อครับเดี๋ยวผมดูให้ อ๋อ คืออย่างนี้นะครับยาย การขึ้นทะเบียนต้องมี แบบขอขึ้นทะเบียนนะครับอันดับแรกเลย
แบบขอขึ้นทะเบียนเป็นจั่งใดจ้า
นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
อื ม
ยายต้องกรอกข้อมูลก่อน ข้อมูลก็คือข้อมูลส่วนตัวของยาย
จ้า
กรอกข้อมูลแล้วก็แนบเอกสาร จะมีสำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ สำเนาเอกสาร ที่ดินที่คุณยายทำการเกษตรอยู่
จ้า
นะครับ คุณยายเตรียมมาไหม
ยายเอาอยู่ในหั้นน่ะจ้ะมีบ่จ้ะหัวหน้า ยายบ่รู้ว่าเตรียมมาครบบ่
อ๋อ เตรียมมาอยู่นะครับแต่ทีนี้ มันยังขาดอยู่อีกนิดนึง
ขาดอิหยังจ้ะ
คือ หนึ่งพิกัดแปลง
อื
พิกัดแปลงนะครับพิกัดแปลง
ม
x y ตรงที่เราปลูก แล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าเราปลูก ต้องมีคนรับรอง ก็
ผู้ใดจ้ะ
ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอ๋อ
ใช่ครับ
จ้ะ
นะครับ ให้ยายไปกรอกข้อมูลและแนบเอกสารตามที่ผมบอกไปนะครับแล้วเอากลับมาส่ง
จ้ะ
นะครับ
จั่งซั้นเดี๋ยวยายกลับไปเตรียมเอกสารให้ครบกรอกเรียบร้อยเดี๋ยวยายเอามาส่งใหม่เด้อจ้าหัวหน้า
ได้ครับ
ค่ะ เอกสาร <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเค ยินดี ครับ
จั่งซั้นมื้อนี้ยายกลับก่อนเนาะแล้วมีค่าใช้จ่ายบ่จ้ะ
ครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับยินดี้ให้บริการอย่างเต็มใจครับ
โอ จ้ะจั่งซั้นขอบคุณหลายๆจ้าหัวหน้าเดี๋ยวยายมาหาใหม่เด้อ
ครับ ครับผม
จ้ะ
วินัยของข้าราชการไม่ได้อยู่แค่ในกฎระเบียบ แต่อยู่ในหัวใจที่พร้อมรับใช้ประชาชน
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
มื้อนี้บ่แล้วบ่จ้า
บอกค่ะ
ทีนี้ ทางเราจะรู้ได้ไงว่าคุณยายปลูกจริง